สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องวิวกกอกอีกเช่นเคย วันนี้แอดก็พา เอฟ ซี ทุกท่านมามุดน้ำดำปลาช่วงฤดูหนาวกันค่ะ น้ำคือเย็นมากนะคะ แต่ว่าเป็นความชอบนะคะของผู้ชายนะคะ เด็กบ้านนอกผู้ชายนะคะ ก็จะมาหามุดน้ำดำปลานะ เพื่อจะไปทำกับข้าวในวันถัดไปค่ะ ดูแล้วนะคะ น้ำเย็นมาก
น้องชายพามามุดน้ำดำเอ่อมุดน้ำยิงปลานะคะ แล้วแบบกลางคืนลมก็หนาวนะคะอากาศก็หนาว
แล้วเขียนมาเขียน
พา กันเป็นพี่บาพาไปพี่น้องแต่ดูปลา ดูปลาบูนะคะ
เอามาเซิงหน้าพี่
พี่ ปลาตัวใหญ่แห้งพี่น้อง แล้วก็มีกุ้งด้วยนะเราก็ลงไปตักกุ้งเหมือนกันตอนนี้ก็คือ ปิ้งปลาพี่น้องโอ้ย
อืม
พี่จะไหนก่อนฮะ
วางเลย
<laughs> มันกระทับกันตัวละ
นี่เฮนิกเราไปวางทางทางเดียวกัน
อันนี้มั้ง
โอ้นาขิงนะฮะ
อ
เซเลอร์เคียงนะ
ืม
เดนี่
เอาโอ้ชิเลอร์
มีเอาไว้เพื่อ
โอ้แล้วก็เอาถ่านมาปิ้งไปแล้ว
นี่โอ้ดูดูปลาเขา แต่อากาศกำอากาศคือกำลังเย็นนะคะ หนาวแบบ ปิ้งเขาเรียกว่าปิ้งปลา
เผาชัดๆไฟลุก
อ่ะ ปิ้ง แม่ชอบขัดพี่มันมากเลยนะดูน้องชายน่าหยิกหมูมาก นี่นะคะ อากาศเย็นๆก็นั่งผิงไฟปิ้งปลานะคะ เป็น feel ที่แบบชาวบ้านชาวบ้านค่ะอ่ะเดี๋ยวจะเอากุ้งมาให้ดูเดี๋ยวเอากุ้งมาให้ดู
อืมให้ดู
ขยันตอนนี้ซะด้วย
ทำอะไรเนี่ย
มานี่ เนี่ยเต๋อดูนี่กุ้งของเรา จะเห็นไหมอ่ะ นี่ เห็นปะ
อ่า
ในตัวใหญ่มากบอกเลย
อืม
กุ้งคือตัวใหญ่มากโอ้ดูดูนี่มันนี่นี่มันติดอยู่
อ่าฮะ
โอ้ย
ตกพอดี
ตกพอดีตัวใหญ่แห้ง
ปีนเลยมันไม่ได้ โอเคนะครับเดี๋ยวเราย่างปลากินกันก่อนนะครับเติมพลัง
อันนี้คือการโรยเกลือนะคะ อืม นี่นะคะมะละกอจากต้นจากต้นเนี่ยอยู่หลังเถียงเลยนะป้าพี่น้องปิดมาแบบไม่ไหมเอามาแบบใหม่ๆสดๆเลยนะคะ
อ่า ที่สำคัญ
ลองท้อง
เจ้าของสวนไม่อยู่ด้วย
วิวปลดล็อกรถแน่
อืม อืม
ไม่เลย โห
อืม
ไม่เลย
อืม เร็ว อ่ะที่สำคัญนะคะ เจ้าของสวนไม่อยู่ ลักเอานะ
ผมเกี่ยวเลยไหม
อืม อืม
แซ่บป่ะ
แซ่บแซ่บ
เออหาตัวให้กินได้ป่ะนี่ เดี๋ยวเรามีส่วนรวม
เอาลองมึงดู
เออตำแจ่วก็ได้ป่ะนี่ ตำแจ่วใส่เกลือ มีบักนาวนำบ่ บ่มีบักเอาบักขาม
อุ้ย แต่หวานมากเลยนะไอเต๋อ
มามา
หวานมากอะ หวานมากหวานมาก มัน
อืม
มันสุกจากจากต้นไงมันไม่ได้แบบเอาปิดลงมา สุกคาต้นเลยอร่อยมาก
เอา
เอาอีกดิเอา
กราบพระเพิ่นกราบสามเทื่อเพิ่นได้
พ่อ มาอีกคำหนึ่งนะคะทุกคน
อืม
มา
ไม่เลยมันมีชุดนะ
อีกคำหนึ่งอีกคำหนึ่ง เดี๋ยวเหลือไว้ให้คนอื่นกินบ้างเรากินหมดแหละ
ยังเหลือเหลือ
อืม
โอเคครับ
สุกแล้วนะคะนี่ดู ใหญ่เกือบเท่าหน้าเลยค่ะทุกคนอันนี้จะเป็นปลาบู่นะคะเดี๋ยวเราจะเอาขึ้นไปไว้รวมกันก่อนนะคะแล้วก็ค่อยนั่งทานกัน
พอปลาสุกได้ที่แล้วนะคะ เราก็มาทานข้าวเย็นกันเลยค่ะ ปลาสามตัวทานได้ทั้งครอบครัวเลยนะคะ มีข้าวติ๊บหนึ่งนะคะ นี่แหละค่ะชีวิตแบบบ้านๆนะคะ หาอยู่หากินตามท้องทุ่งนาค่ะ ตามลำห้วยลำธาร มีข้าวเหนียว มีน้ำพริก มีปิ้งปลานะคะ ย่างปลาอร่อยๆเลยค่ะ ดูค่ะ เนื้อน่ากินมากเลยค่ะ หวานๆเลย มาทานข้าวเย็นกันนะคะ เอฟ ซี ทุกท่าน
หายไม่กิน
และนี่คือสรุปปลาของเรานะคะในค่ำคืนนี้ดู ปลาตัวใหญ่บอจับขึ้นมามึงดู
จับอีกแล้ว
บอกเอาบอจับก็ได้เอานี่ โอ้ตัวใหญ่มากค่ะทุกคน พอได้พอได้ลาบเนาะ
อือฮึ
ไปค่ะเดินทางกลับบ้านกัน
ค่ะ ก็หลังจากที่มุดน้ำดำปลานะคะ แล้วก็กลับมาถึงบ้านแล้วค่ะ ก็เปลี่ยนเสื้อผ้านะคะมาลุยงานต่อเลยค่ะ กรีดยางพารานะคะ
กรีดยางพารากันค่ะทุกคน หากับข้าวแล้วก็ต้องหาตังค์ด้วยนะคะ งานของแอดแต่ละวันนะคะ บ่ได้อยู่บ่ได้เซาเด้อพี่น้องเด้อ เราก็จะกรีดแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ จนจบสวนนะคะ เผื่อจะได้นอนก็นานอยู่ค่ะ ไป ไปทีละต้นทีละต้นนะคะ หน้าต่ำแล้วยังไม่ได้เปลี่ยนหน้าเลยนะคะ เอฟ ซี ไปค่ะ ไปไปต่อ
กลับมาจาก เอ่อดำปลาเนาะก็สามทุ่มกว่านะครับ
ค่ะ ก็
กินข้าวอะไรเสร็จอยู่ที่ดำปลาเลยเนาะ
อืม
เที่ยงนาแล้วก็เดินทางมาเปลี่ยนเสื้อผ้า
ที่บ้าน
ชุดพร้อมลุยแล้วก็มากรีดยางต่อเลยนะครับ
ใช่
ก็ยังไงก็ ฝาก เอฟ ซี นะครับเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับผม
สู้ๆนะคะ หาเงินมันบ่ง่ายเด้อพี่น้องเด้อ
อืม
นี่นะคะ ชีวิตประจำวันของแอดเอง ก็ประมาณนี้นะคะ
เอาอีกสักสองต้น
ต้นนึงอีกสองต้น ยางก็ไม่เยอะนะคะชีเนี่ย <laughs> กระโปะน้อยๆถ้วยเล็กๆนะยางไม่เยอะเพราะว่ามันเป็นยาง ต้นเล็กเนาะ
อือฮึ
ยางอายุน้อยนะคะ ก็เลยแบบ มันก็ได้ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่
อ๋อ เอาตามเท่าที่ได้เนาะ
อืมเท่าที่ได้ค่ะเท่าที่ได้นะคะ
เพราะว่าเราส่วนเราไม่ได้ทายาเร่ง
นี่ค่ะ
ที่ไหนอากาศอุณหภูมิเท่าไหร่แล้วนะครับ ก็บอกกันในคอมเมนต์ได้นะครับอยู่นี่สิบแปดองศา กกตูมกกกอกหนาวแล้วนะครับ
อื
เอฟ ซี ทุกท่านก็อย่าลืมดูแลสุขภาพให้ดีนะครับช่วงนี้
ม ใช่ค่ะ เปลี่ยนอากาศเปลี่ยนนะคะ สุขภาพก็ ต้องดูแลกันดีๆนะคะ นี่ก็ประมาณนี้ค่ะ งานของ เอฟ ยู แต่ละวันนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ฝาก เอฟ ซี เป็นกำลังใจให้ เอฟ ยู แล้วก็แอดเตอร์ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ เอฟ ยู แล้วก็แอดเตอร์ด้วยค่ะ แล้วก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่คอย support คอยให้กำลังใจช่องวิวกกอกมาโดยตลอดนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ